โครงการจิตอาสาปันสุขความรู้การทำขนมลา ตอนที่หนึ่งล้างมือให้สะอาด เพื่อจะไปนวดแป้งคันทำขนมลา ส่วนผสมมีดังนี้ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาล น้ำอุ่น ตอนการผสมแป้งขนมลา หนึ่ง แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโล สอง แป้งมัน หนึ่งกิโล สาม น้ำตาล แปดร้อยกรัม สี่ น้ำอุ่น หนึ่งลิตรครึ่ง หลังจากการเทส่วนผสมเสร็จแล้ว เราก็นวดแป้งให้เข้ากัน เพื่อให้แป้งเซ็ตตัว ทำการนวดไปเรื่อยๆ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวมากที่สุด หลังจากแป้งเซ็ตตัวเราก็พักแป้งไว้ สามสิบ นาที หลังจากได้ทำการพักแป้งไว้ครบ สามสิบ นาที เราก็มาเริ่มเคาะขนมลาให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการ เคาะไปเรื่อยๆ จนแป้งสุกและได้ดังตามสีที่เราต้องการ แป้งสุกได้ที่เราก็ยกขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันและก็พับให้ได้รูปทรงที่เราต้องการ จากการทำโครงการจิตอาสาปันสุขความรู้การทำขนมลา สรุปได้ว่าการทำขนมลานั้นไม่จำเป็นต้องทำช่วงเทศกาล แต่สามารถนำมาเป็นอาชีพเสริมที่ทำได้ตลอดเวลาเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในช่วงเทศกาลโควิด เพื่อสร้างอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว